พบกับ GuLikeCom Channel นะครับ ช่องสำหรับคนที่ชอบคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมอีกตัวหนึ่งของ Thermaltake นะครับ นั่นก็คือ Thermaltake Riing Plus 12 สำหรับเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับเป็นพัดลมแบบ Nine Blade Design พัดลมแบบ 9 ใบพัดนั่นเองนะฮะเราจะมาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับว่าที่กล่องเขียนว่าอะไรบ้างนะฮะ Riing Plus 12 RGB Radiator Fan นะเป็นพัดลมแบบ 9 ใบพัด มี LED ทั้งหมด 12 ดวง ปรับสีทั้งหมด 16.8 ล้านสี รุ่นนี้นะครับจะทำออกมาเป็น 3 รุ่นนะครับคือรุ่น 12 เซน 14 เซน แล้วก็ 20 เซนนะครับรุ่น 12 เซนเนี่ย fan speed อยู่ที่ 500 ถึง 1,500 รอบนะครับส่วนรุ่น 14 เซนเนี่ย 500 ถึง 1,400 รอบ Max Pressure ของรุ่น 12 เซนนะครับคือ 1.54 มิลลิเมตรน้ำส่วน Max Pressure ของรุ่น 14 เซนเนี่ยอยู่ที่ 1.53 มิลลิเมตรน้ำนะครับถือว่าสูสีกันนะฮะระหว่าง 12 กับ 14 นะครับผม Max Airflow นะครับสำหรับรุ่น 12 เซนเนี่ยทำได้ 48.34 CFM นะครับแต่รุ่น 14 เซนติเมตรเนี่ยทำได้ถึง 63.19 CFM เลยทีเดียวนะฮะความดังของรุ่น 12 เซนนะครับอยู่ที่ 24.7 เดซิเบลส่วนรุ่น 14 เซนติเมตรเนี่ยอยู่ที่ 27.2 เดซิเบลนะครับในแพ็คเนี่ยจะมีพัดลมให้ 3 ตัว controller 1 ตัวนะครับสำหรับตัว 12 เซนติเมตรนะครับราคาสำหรับแพ็ค 3 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับส่วนแพ็ค 5 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 4,490 บาท ในตัว 14 เซนติเมตรเนี่ยแพ็ค 3 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 3,390 บาท ส่วนแพ็ค 5 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 4,990 บาท วันนี้เราจะมาแกะกล่อง 3 พัดลมกันดูว่าด้านในเป็นยังไง และมันจะสวยแค่ไหนมาชมกันครับ ตัวกล่องนะครับวัสดุเป็นกระดาษแข็งนะครับ มีตีนตุ๊กแกด้านหน้านะครับ เห็นตัวพัดลมนะครับ รุ่นลิงเนี่ยแปลว่ามันมีไฟที่ขอบด้วยนะฮะเหมือนวงแหวนนะครับผม พัดลม 3 ตัว สายไฟถุงหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นตีนตุ๊กแก controller Thermaltake เนี่ยจะให้น็อตมาเท่ากับจำนวนพัดลมนะฮะน็อต1ถุงจะมีน็อตยาว 4 ตัวน็อตสั้น 4 ตัวนะครับพัดลม 3 ตัวก็จะให้น็อตมา 3 ถุง มีคู่มือการใช้นะฮะใบรับประกันสินค้านะฮะครับเรามาดูงานตัวพัดลมกันนะฮะว่าตัวพัดลมของ Thermaltake เนี่ยเป็นยังไงนะตรงมุมของพัดลมถ้าเป็นรุ่น Premium Edition นะฮะเป็นรุ่น Riing เป็นรุ่น Duo Trio หรือ Quad เนี่ยตรงมุมมันเนี่ยก็จะเป็นกันสั่นนะฮะเวลาพัดลมทำงานหนักมันก็จะไม่สั่นนะครับผมดีไซน์ใบพัดเนี่ยเป็นแบบ 9 ใบนะฮะใบพัดสีดำเป็นพลาสติกด้านสายไฟนะฮะเป็นสายไฟแบบ 9 pin นะครับเสียบเข้ากับกล่อง controller นะฮะถ้าเป็นพัดลมของ Thermaltake เนี่ยตัวที่เป็นรุ่นพรีเมียมที่ต่อกับกล่อง control ตัวใหญ่มันก็จะเป็นสายแบบ 9 pin ทั้งหมดนะครับเท่าที่ผมเจอมานะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นRiing รุ่น Pure Plus ก็จะเป็นแบบ 9 pin ทั้งหมดนะฮะสายค่อนข้างยาวนะฮะเนี่ยสายมันยาวขนาดนี้เราจัดสายจัดง่ายนะจะไว้ตรงไหนไว้ด้านหน้าแล้วก็สามารถลากสายเข้าไปซ่อนหลังเคสได้นะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับสายของมันนะครับผม LED ที่เขาฝังไว้นะครับผมก็จะฝังไว้ตามขอบนะฮะแล้วขอบของมันเนี่ยก็จะถูกปิดด้วย cover สีขาวอีกทีหนึ่งนะฮะทำให้มันดูนวลตามากขึ้นนะครับไม่เห็นเป็นแสงแบบเม็ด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 สำหรับรุ่นนี้นะครับมันก็จะเป็นสายแบบเส้นเดียวแล้ว connect ง่ายนะฮะจัดสายง่าย controller ของมันนะครับตัวประมาณนี้นะฮะนะครับด้านหน้ามีโลโก้ Thermaltake นะฮะมันก็จะเป็นเงาเงานะครับถึงต้องแปะกันรอยไว้กันขนแมวนั่นเองนะฮะเวลาต่อนะครับด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขให้ดูนะฮะเราก็ต้องต่อไล่จาก 1 ไปก่อนนะครับผมเสียบเข้าที่ตัวแรกครับมันเป็นแบบ 9 pin นะฮะแถวบนมี 4 แถวล่างมี 5 นะครับอย่าเสียบผิดนะครับถ้าคุณมีพัดลมมากกว่า 3 ตัวนะครับคุณก็สามารถต่อช่อง 4 ช่อง 5 ได้นะก็เท่ากับ1 controller เนี่ยจะ control ได้ถึง 5 ตัว แล้ว controller เนี่ยเราสามารถต่อกันได้ถึง 16 ตัว จะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนคือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นี่ครับมันจะมีตัว setting ของมันอยู่นะฮะเป็นสวิตช์4ตัวไล่ไป 1 2 3 4 ถ้าเราต้องการ controller นี้เป็นตัวที่1นะฮะให้ปรับนะฮะ1 2 3 4 ให้เป็น off ซึ่งก็จะเขียนไว้ในคู่มือทั้งหมดนะครับว่าเราต้องการตั้งให้เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วเราต้องสับสวิตช์มันยังไงนะครับผมลองไปศึกษาดูนะฮะขั้นต่อไปครับหยิบสาย power ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นปลั๊กแบบ Molex รุ่นเก่าเอาฝั่งนี้ครับต่อเข้า controller ครับจะเป็นสวิตช์แบบ4 pin นะฮะแล้วตัวนี้ไปต่อเข้าไฟเลี้ยงครับ ต่อไปเราจะมาต่อไอ้ตัวนี้เข้าไปที่เมนบอร์ดกันนะครับเพื่อจะทำการ sync นะครับให้มันเล่นไฟ Aura Sync ของ ASUS ได้นะครับวิธีการต่อนะครับให้มัน sync กับบอร์ดนะครับผมเขาจะให้สายมา 1 เส้นนะฮะเป็นสายที่ต่อเข้าพอร์ต USB ของเมนบอร์ดนะครับผมสายเนี่ยมันจะแยกเป็นตัว Y ฮะเท่ากับว่า 1 USB port เนี่ยสามารถต่อ controller ได้ 2 ตัวนะครับผมนะเราจะเสียบตัวหนึ่งนะฮะเข้ามาที่ controller ส่วนไอ้นี่ก็ไปเสียบเข้ากับ USB port ของเมนบอร์ดนะซึ่งมันจะเขียนชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมถ้าหาไม่เจอก็เปิดคู่มือเมนบอร์ดนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับเปิดคู่มือดีที่สุดปลอดภัยที่สุดครับนี่คือหน้าตาของโปรแกรมมันนะครับผมในตัวโปรแกรมเนี่ยครับตอนนี้เราเสียบพัดลมไว้3ตัวนะฮะมันก็จะเลือกได้นะฮะอยากได้สีอะไรนะฮะอยากได้สีน้ำเงินพัดลมตัวที่2อยากให้ได้สีเขียวนะครับพัดลมตัวที่3สีแดงนะครับผมนะฮะอันนี้เราสามารถปรับเรื่องสีได้นะครับแบบไม่จำกัดเลยทีเดียวนะฮะ 16.8 ล้านสีนะครับแล้วหน้าจอนี้ฮะยังบอกว่าเฮ้ยตอนนี้พัดลมเราความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะนี่500กว่ารอบนะครับโหมดที่ให้เลือกนะครับโหมด wave party โหมด temp นะครับเป็นบอกอุณหภูมิ cross นะฮะเนี่ยมันก็จะวิ่งแวบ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 นี่ black hole aurora นะครับมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ twinkle กระพริบกระพริบนะฮะ raindrop นะครับเป็นเหมือนฝนหยดนะครับผม heartbeat นะครับเรียกได้ว่าหลากหลายจริงๆนะฮะเยอะมากครับหลายโหมดครับนะครับมันก็จะมีโหมด copy color นะครับมันก็คือให้พัดลมตัวที่ 2 และตัวที่ 3 copy จากตัวแรกมานะครับผมเอาเป็นว่าปรับได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับอยากจะได้อารมณ์ไหนนะครับปรับได้ตามใจชอบเลยเป็นไงบ้างครับกับพัดลม Riing Plus 12นะครับเรียกว่าสมราคาค่าตัวของเขาจริงๆนะครับในชุดนี้เฉลี่ยตัวละประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถหาซื้อได้ในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ Shopee JIB หรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆทั่วประเทศของทาง Thermaltake นะครับผมสำหรับสาย RGB นะครับใครได้พัดลมรุ่นนี้ไปรับรองประทับใจแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับคลิปต่อไปฮะจะเป็นอะไรคอยติดตามชมนะครับ